สวัสดีค่ะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ เดี๋ยววันนี้วิจะพามาทำบัวลอยรูปหัวใจมะพร้าวอ่อนทำง่ายๆ สีหวานๆอร่อยๆกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำน้ำกะทิบัวลอย เราก็จะตวงกะทิก่อนเลยค่ะ เตรียมถ้วยตวงมานะคะ ใช้เป็นหัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี ที่มีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ แคมเปญกะทิอร่อยดี รวยทะลุ สิบ ล้านปีที่สองค่ะ แจกกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จับแจกทองกันในรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ตัดชิ้นส่วนส่งกันเข้าไปได้ค่ะ จับแจกกันจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ ส่งชิ้นส่วนกันเข้าไปได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะอ่ะ เราจะใช้หัวกะทิในปริมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เขย่ากล่องก่อนนะคะ นี่ค่ะ กะทิอร่อยดี เปิดฝาง่ายใช้งานสะดวก มีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทตวงลงมา สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หากใช้ไม่หมดเนี่ยเราก็ปิดฝาเก็บแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน ห้า วัน เทใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้า กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา นำขึ้นตั้งไฟกลาง คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายดีแล้วและกะทิเริ่มเดือดขอบขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เราใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นมะพร้าวอ่อนหั่นเส้นแบบนี้ค่ะ หนึ่งร้อย กรัม ใส่ลงไปแล้วคนสักประมาณครึ่งนาทีค่ะ รอให้มะพร้าวสุก นี่นะคะ มะพร้าวสุกแล้วและกะทิก็เดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้แล้วปิดแก๊สได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำกะทิบัวลอย เราก็เอาไปพักไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปทำในส่วนของแป้งบัวลอยกันสำหรับแป้งบัวลอยก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้วิใช้ในปริมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม นวดผสมใส่กับน้ำเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ใช้มือลงไปนวดได้เลยค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาด นวดแป้งได้ที่แล้วแป้งของเราก็จะอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย ก็ให้เราแบ่งแป้งออกเป็นสองก้อนค่ะ วันนี้วิจะทำเป็นสองสี ชมพูเข้มกับชมพูอ่อน หยดสีผสมอาหารชนิดน้ำลงไปเลยนะคะ สีชมพู อันนี้เข้มกว่า อันนี้อ่อนกว่าก็ใส่นิดเดียว นวดอันสีอ่อนก่อนก็ได้ค่ะ นวดไปเรื่อยๆจนสีเสมอกันเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ ชมพูเข้มกับชมพูอ่อน เราก็จะนำแป้งมาแผ่ให้เป็นแบนๆนะคะ อันนี้วิใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ ทานวลไว้บนเขียง แป้งจะได้ไม่ติดเขียง ก็จะเริ่มทำจากสีอ่อนก่อน กดลงไปไม่ต้องแบนมากนะคะ เพราะว่าเวลาต้มออกมาเนี่ยเขาจะได้เหลือความนุ่ม แล้ววิก็จะใช้เป็นตัวกดคุกกี้นะคะ รูปหัวใจค่ะแบบนี้ กดด้านริมๆนะคะ พอกดลงไปแล้วก็ฉีกออกมาเลยค่ะ นี่แบบนี้ อ่ะ ส่วนเกินก็เดี๋ยวเอาไปปั้นรวมต่อ ก็จะได้เป็นรูปหัวใจ กดลงมาค่ะอ่า แล้วก็ใช้มือช่วยแกะนิดนึงก็ได้นะคะ เอาใส่ถาดพักไว้นะคะ อันนี้ก็โรยแป้งนวลที่เป็นแป้งข้าวเหนียวเหมือนกันค่ะ จะได้ไม่ติดถาด เราต้องคอยเอาพิมพ์เนี่ยจุ่มลงไปในแป้งนวลค่ะ แป้งนวลที่เป็นแป้งข้าวเหนียวเนี่ยนะคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ แล้วเวลากดนะคะ มันก็จะออกง่าย แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะ เราก็จะนำไปต้ม ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลย ใส่น้ำลงไปเยอะๆค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เริ่มหย่อนเม็ดบัวลอยของเราลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเม็ดไหนสุกแล้วเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมา อ่า ตอนนี้ก็เริ่มลอยแล้วค่ะ อันไหนลอยเนี่ยก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เราก็สามารถตักขึ้นได้เลยนะคะ ตักเขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำ แล้วเอามาใส่ในน้ำกะทิที่เราได้ทำไว้ค่ะ ใส่ลงไปหมดแล้วคนให้เข้ากัน โอ้เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พอดีกันเลยนะคะ ทั้งตัวแป้งบัวลอยแล้วก็น้ำกะทิไม่หลงเหลงเกินไปแล้วก็ไม่แน่นเกินไปค่ะ ตักใส่ถ้วยรับประทานได้เลยนะคะ อร่อย น้ำกะทิเนี่ยขอบอกว่าความหวานความมันแอบเค็มพอดีเลยนะคะ และแป้งเนี่ยนุ่มมากๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ